ต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะ ตะวันพลบค่ำพลบค่ำนะคะ ที่นาลุงพลนะคะ ช่วงนี้ก็เย็นแล้วนะคะ เอฟ ซี เฟื่องก็จะพาไปชมสวนดอกไม้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะอ่ะที่สวนดอกไม้นาลุงพลมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะโอ้โหนาข้าวค่ะ เอฟ ซี นาข้าวก็เรายังไม่เกี่ยวนะคะ ก็คงจะเกี่ยววันพรุ่งนี้วันนี้เกี่ยวไปแล้วหนึ่งนานะคะ ก็มีพี่น้องยูทูบเบอร์นะคะ ช่วยกันเกี่ยวนะคะ นี่เรามาดูนะคะ ดอกอะไรเอ่ยแม่ดานี่ดอกอะไรคะแม่ดา
ดอกขอนไก่
ดอกงอนไก่อื
จ้า
ม
มาดูดอกดาวเรืองของเรา
ดอกงอนไก่นะคะ แม่ดาบอกโอ้โห
นี่ดอกดาวเรืองของเรา
แม่ดา ดอกดาวเรืองนี่อื้
โอ
ม
สวยงามบานสะพรั่งเลย
สวยสดนะคะ
แต่ว่า
รถเลี้ยวนะคะ ไปตามขอบสระ
เขาเรียกว่าอะไรนะใจนางทำไมเหมือนดังทางรถ
อืม ทางรถ
ตั้งโคตร โคตรเขียว <laughs> เป็นแถวโค้งนะคะโค้งไปตามแนวนะคะเนาะ
เนี่ยนะคะ หลังจากที่พวกเราเกี่ยวข้าวแล้วนะคะเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วหนึ่งนานะคะหนึ่งแปลงนะคะ
มันโค้งไปตามแนวนะคะเนาะ
เราก็มาชมดอกไม้นะคะ ชมดอกดาวเรือง
สวยจริงๆนะคะ
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
แต่มัน
นี่นะคะ
พอดีเราปลูกแล้วใส่ปุ๋ยแล้วนะอ่ะฝนมาพอดีเนาะพี่เฟื่องเนาะ
โอ้โห ใช่
ออกดอกบานสะพรั่ง
ฝนมาพอดีดอกบานสะพรั่งเลย นี่นะคะอือหือ นี่นะคะ โอ้โห
ฝั่งโน้นก็
บรรยากาศยามเย็นนะคะ เอฟ ซี มาชมดอกไม้กันนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากนะคะ สวยงามอารามตาจริงๆนะคะ เอฟ ซี โอ้พาชมสวนดอกไม้ นี่นะคะ เอฟ ซี ฝั่งนู้นก็มีด้วยนะคะ ฝั่งนู้นก็มีเสือก็พาชมนะคะ เราไปดูกันนะคะ นี่เราก็ใส่ฟางกลบนะคะ เพื่อให้มี ฟางเนี่ยเวลาเขาย่อยสลายไปแล้วก็จะไปเป็นปุ๋ย แล้วก็ทำให้ดินไม่แน่นนะคะ หน้าดินไม่แน่นนะคะ ดินก็จะร่วนซุยนะคะ เอฟ ซี โอ้โห เราเห็นแล้วนะคะ ว่าที่นาลุงพลนะคะอุ้ยอันนี้ก็ดอกไม้เป็นชั้นๆเลยนะคะ ดาวเรืองนี้เหมือนจัดแจกันไว้เลยนะคะ เอฟ ซี อือหือสวยสดจริงๆโอ้โหนี่ก็ดอกใหญ่โอ้โหมีแมงด้วย นี่นะคะ ไม่ใช่แมงหรอกค่ะ ก็คือข้าวเปลือกนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะอือหือ สวยงามสวยงามโอ้โหนี่ดอกใหญ่มาก เอฟ ซี นี่ดอกใหญ่มากเลย ในจำนวนที่เห็นเพิ่งเห็นดอกนี้ใหญ่มาก นี่นะคะโอ้โห ถือว่าอุดมสมบูรณ์มากค่ะ เอฟ ซี มองไปฝั่งนี้ก็ได้นะคะ มองไปทางนี้ก็ได้นะคะ อือหือมองไปที่สระรูปหัวใจนะคะ เอฟ ซี อ่ะโอ้โห เราเห็นดอกดาวเรืองแล้วนะคะ เอฟ ซี สวยงามมากอือหือ อ่ะนี่เราจะไปดูฝั่งนี้นะคะ ว่ามีดอกสีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูนะโอ้โห นี่ดอกนี้ก็ออกดอกสีแดงแซม นะคะ แซมสีแดงนะคะ อือหือถ้าแบบนี้นะคะ เอฟ ซี ปล่อยให้สุกนะคะนี่ แล้วเราก็เอาไปโรยต่อนะคะ มันก็จะทำให้สวยงามนะคะ เอฟ ซี เราก็จะได้หลายๆพันนะคะ เราก็ปลูกเป็นขั้นบันไดทางโน้นด้วยนะคะ เอฟ ซี ด้านล่างนะคะ นี่โอ้โหแอดเสือ เป็นไงล่ะทีนี้อือหือ นี่นะคะโอ้ โอ้โหอันนี้เขาเรียกว่าพันธุ์อะไรคะ เอฟ ซี ดอกดอกดาวเรืองสีนี้เขาเรียกว่าพันธุ์อะไรคะ นี่นะคะ อ่ะนี่นะคะก็เรามาดูนะคะ อือหือ นี่ ดอกสีอะไร นะคะเดี๋ยวเรา ก็ จะไป ถ่ายเอาสวยๆนะคะ เอฟ ซี อ่ะนี่ก็ให้ เอฟ ซี ได้เห็นแล้วนะคะสวยงามมากนะคะ มันอ่าเราก็มองไปตามน้ำนะคะ อือหือสวยจริงๆค่ะ สวยจริงๆ อ่ะนี่นะคะเราก็ให้ เอฟ ซี ได้เห็นนะคะก็พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะเราก็ให้เห็นดอกดาวเรืองบานสะพรั่ง โอ้โห นี่นะคะ เอฟ ซี สวยสดงดงาม นี่นะคะเรามองไปก็จะเห็นองค์ปู่ด้วยค่ะ อ่ะเราเดินไปเรื่อยๆนะคะ นี่อือหือดอกใหญ่นะคะ เอฟ ซี ดอกใหญ่มากนะคะ นี่นะคะด้านล่างเราก็ปลูกพริกนะคะปลูกพริก นี่นะคะอือหือต้นกล้วยก็มีนะคะแซมต้นกล้วยนะคะโอ้ตรงนี้ดอกใหญ่มากนะคะดอกหลายดอกซ้อนๆกันเลยนะคะ เอฟ ซี พาชมสวนนะคะชมสวนริม ริมขอบสระนะคะ เอฟ ซี โอ้ปลาก็กระยุบกระยิบเห็นปลาไหมคะนั่นน่ะ โอ้นั่นปลานะ เอฟ ซี อืม อืม นั่นนะคะ โอ้โห ปลาลอยละล่องนะคะปลาเยอะมากค่ะ เอฟ ซี เห็นไหมคะยุ้มยิ้มยุ้มยิ้มนั่นแหละค่ะปลา นี่นะคะเราก็ได้เห็นแล้วนะคะ ดอกดาวเรืองบานสะพรั่ง นะคะที่ทุ่งนาลุงนะคะ อันนี้แบบ คือ ถ้าถ้าช่วงนี้เราเห็นนะคะ เอฟ ซี ต่อไปก็คงจะเยอะมากจะบานเต็มเลยนะคะ อ่ะ นี่ เราไปดูนะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมนะคะ ที พี Coffee ที พี Skin นะคะ ที พี Coco นะคะในนามช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ